คุณผู้ชมครับ ชอบแผ่นนี้วันนี้ผมจะพูดถึงแผ่นที่ สำหรับผมเองแล้วความสำคัญไม่ได้อยู่ที่เพลงในแผ่น แต่มันอยู่ที่ปกของแผ่นนี้ และเรื่องราวที่ทำให้เกิดปกแผ่นนี้ขึ้นมา นี่คือซิงเกิลเพลง Kung Fu ของวง Ash และผมชอบแผ่นนี้ครับ ผมป๋าเต็ดครับ ผมกำลังจะมีทอล์กโชว์บนเวที ชื่อว่าป๋าเต็ดทอล์กโชว์ The Music ขั้น Talk งานนี้ผมจะ talk ครับ แล้วก็คั่นด้วยโชว์ พร้อมแขกรับขั้นสุดเซอร์ไพรส์ เจอกันวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่ K-Bank สยามพิกฮอลล์ขายบัตรแล้ววันนี้ที่ Event Pop แล้วมาคั่นไปด้วยกันนะครับ ชอบแบบนี้ตอนนี้สนับสนุนโดย KEF ครับลำโพงที่ผมไว้ใจสุดๆที่บ้านผม สาม คู่เรียบร้อยแล้ว ผมชอบ KEF เพราะว่า ใช้งานง่ายเป็น Active Speaker หน้าตาก็ดี แถมยังเข้ากันได้กับเพลงทุกแนว คือผมเป็นคนฟังเพลงหลากหลายแนวทาง แล้วก็ KEF ดีไซน์มาให้ใช้ง่ายนะฮะคุณภาพเสียงไปกันได้กับเพลงทุกแนวที่ผมฟังอยู่ นี่คือลำโพงที่ผมเลือก แล้วก็ต้องขอขอบคุณ KEF มาก ๆ ที่เลือกรายการเรามาสนับสนุนรายการของเรานะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะรู้ว่าลำโพง KEF มีให้เลือกแบบไหนบ้าง อยากจะไปสอบถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็เข้าไปได้ที่ Facebook KEF Audio Thailand นะครับ เพราะนี่คือ KEF คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดสำหรับเพลงทุกแนวครับนำเข้ามาในประเทศไทยโดยบริษัท vgadz ฮะ เอาละครับ ผมจะพูดถึงแผ่นที่มีหน้าปกที่มันมันโดดเด่นมากนะครับ วง Ash เนี่ยก็จะเป็นวงรุ่งเรืองในยุค Alternative นะฮะ อัลบั้มชุดแรกชื่อ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยก็จะมีซิงเกิลแรกชื่อว่าเพลงกังฟูนะฮะ ซึ่งเป็นเพลงที่จากข้อมูลที่ทราบมาก็คือเป็นเพลงที่ใช้เวลาแต่งแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเอง ประมาณว่าผู้ที่เป็นผู้แต่งเนี่ยนะฮะตัวนักร้องนำเนี่ยเขานั่งอยู่ที่สนามบินนะฮะในวัน Boxing Day ก็คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เป็นวันที่เขาจะแกะกล่องของขวัญกัน แล้วก็บอนนี่แกนึกยังไงขึ้นมาก็ไม่รู้ แกก็เขียนเพลงออกมาเป็นเพลงที่คล้ายๆกับ Tribute ให้กับบรรดาหนังกังฟูที่เขาได้ดูมานะฮะไม่ว่าจะเป็นแจ็คกี้ชานนะฮะเฉินหลงหรือว่าหนังอย่างคาราเต้คิดอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนเสร็จปั๊บวันรุ่งขึ้นก็เข้าไปบันทึกเสียง take เดียวแล้วก็ใช้ได้เลยนะฮะโดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือของวง Verve เอ่อซึ่งบันทึกเสียงอยู่แล้วก็คล้ายๆกับว่าทาง Ash เนี่ยก็เข้าไปแล้วก็ขอใช้ใช้แค่ take เดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ออกมาเป็นเพลงสไตล์ที่มันมีกลิ่นอายแบบพังกลิ่นอายดนตรี sound แบบ alternative sound ที่มันดู grunge grunge หน่อย ซึ่งกำลังได้รับความนิยมมากในยุคนั้นเลยนะฮะลองไปฟังเพลงนี้ดูก่อนครับ
Kung Fu do what you do to me. I haven't been the same since my teenage lobotomy. Full on, I moved to Hong Kong with Bruce Lee's brother and Johnny Wong. I think it's strange, his friends are Fu Manchu, and he thinks he knows you. Oh, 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 Daniel San, made in Taiwan. Come on, Jackie Chan, oh, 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 oh. Last night Jackie Chan came round. I played pool with him and we hung out. Mister Miyagi and the X-Man called in for a while as well. I think it's strange, his friends are Fu Manchu, and he thinks he knows you. Oh, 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 Daniel San, made in Taiwan. Come on, Jackie Chan, oh, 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 oh.
นั่นแหละฮะ คือมันก็เป็นเพลงแบบสนุกสนุกฟังง่าย แล้วก็ให้บรรยากาศแบบหนังกำลังภายในหนังกังฟูนะซึ่งก็ก็แค่นั้นแหละฮะ เรื่องที่ผมอยากจะพูด เพราะว่าด้วยความที่ sound มันก็จะคือจริงๆมันเป็นแผ่นเสียงที่อ่าอันนี้มันเป็นซิงเกิลด้วยนะฮะซิงเกิลเจ็ดนิ้ว sound ก็บันทึก take เดียว แล้วด้วยความที่เป็นวงที่ชอบ sound อะไรที่มัน grunge grunge แบบนี้มันก็เลยทำให้เราไม่พูดเรื่องคุณภาพเสียงกันนะฮะมันมันพังๆอย่างนี้ แต่ที่น่าสนใจคือ ปกอัลบั้มชุดนี้ครับคือชื่อเพลงปกปกซิงเกิลไม่ใช่ปกอัลบั้มชื่อเพลงมันคือชื่อเพลงกังฟูนะฮะแล้วปกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีนักเตะคนหนึ่งนะฮะคือดูแล้วก็น่าจะรู้ว่าเป็นนักฟุตบอลนะแล้วก็กำลังกระโดดถีบแฟนบอลอยู่ ข้างสนามสำหรับใครที่เกิดไม่ทันก็คงจะคิดว่าก็คือนักเตะคนหนึ่งกำลังกระโดดถีบแฟนบอลอยู่แต่สำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือเหตุการณ์ที่สำคัญมากเหตุการณ์หนึ่งไปในประวัติศาสตร์สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะฮะซึ่งก็คืออยู่ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะครับวันนั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแข่งที่เซลเฮิร์สต์พาร์คนะฮะซึ่งเป็นสนามของคริสตัลพาเลสนะครับแล้วก็ในเกมก็เกิดเหตุรุนแรงขึ้น Eric Cantona ไปเสียบสกัดเหมือนกับเป็นการเอาคืนนะฮะนักเตะของคริสตัลพาเลสแล้วก็เลยทำให้ Eric Cantona เนี่ยโดนใบแดงไล่ออกแล้วก็ตามสไตล์ฮะคิงคันโทนานะฮะโอ้จะเดิน แบบกวนๆออกมาด้วยความหงุดหงิดแหละนะครับคือหงุดหงิดในเกมก็แล้วแล้วก็ยังหงุดหงิดที่โดนใบแดงอีกด้วยแล้วระหว่างที่เดินออกไปเนี่ยฮะก็ไปพบว่าระหว่างที่เดินผ่านอัฒจันทร์ที่เป็นทีมเจ้าบ้านนะฮะเซลเฮิร์สพาร์คเขาก็มีกองเชียร์ของคริสตัลพาเลซชื่อว่าแมทธิวซิมมอนแกก็ตะโกนด่าก็ตามภาษากองเชียร์เราก็คงเคยเห็นใช่ไหมเวลาแบบมีนักเตะคู่ต่อสู้เดินผ่านแล้วเพิ่งเป็นนักเตะที่เพิ่งเสียบนักเตะทีมที่เราเชียร์อยู่แล้วก็เป็นตัวแสบประจำทีมด้วยนะอย่างเอริกคันโทนาเนี่ยก็เป็นธรรมดาฮะมันก็ต้องแบบด่ากันแซวกันอะไรก็ว่ากันไปแต่จากข้อมูลนี่คือแมทธิวซิมมอนเนี่ยด่าค่อนข้างรุนแรงมีการเหยียดเชื้อชาติด้วยเพราะว่าคันโตนาเขาก็เป็นคนฝรั่งเศสอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วนะครับก็เลยแล้วยิ่งบวกกับคันโตนาก็กำลังโมโหที่ตัวเองเพิ่งได้ใบแดงมาคันโตนาเลยเดินย้อนกลับมาแล้วก็กระโดดถีบแมทธิวซิมมอนเสร็จแล้วต่อยซ้ำอีกด้วยนะจนเพื่อนๆเนี่ยต้องเข้ามาห้ามนะฮะปีเตอร์ชูไมเคิลเนี่ยต้องเข้ามาดึงตัวออกมาแล้วก็พยายามพาตัวคันโตนาเนี่ยเข้าอุโมงค์เข้าไปพักในห้องพักนักเตะแล้วก็บรรดาเพื่อนๆร่วมทีมก็เข้าไปพยายามกลบเกลื่อนเหตุการณ์คือตอนนั้นมันผมว่าทุกคนคงตกใจนะฮะมันก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ให้เหตุการณ์มันคลี่คลายเพราะว่าถ้าเกิดใครได้เห็นเหตุการณ์ก็จะรู้ว่าการที่นักฟุตบอลลำพังกระโดดเตะนักฟุตบอลด้วยกันเนี่ยมันก็รุนแรงอยู่แล้วแต่นี่ไปกระโดดเตะแฟนบอลนะไม่ว่าแฟนบอลคนนั้นจะพูดจาถากถางใช้คำรุนแรงอะไรก็ตามโอ้โหนักฟุตบอลอาชีพกระโดดเตะแฟนบอลนี้มันจะต้องมีผลติดตามมาอย่างรุนแรงแน่นอนนะครับแล้วก็จริงครับหลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านไปเอริกคันโตนาโดนแบนเก้าเดือนด้วยกันซึ่งนั่นหมายถึงว่าฤดูกาลนั้นทั้งฤดูกาลเขาก็ลงแข่งอีกไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ข้ามทะลุไปถึงอีกฤดูกาลหนึ่งด้วยซ้ำไปและก็ส่งผลให้คือไม่มากก็น้อยแหละเพราะเอริกคันโตนาก็คือตัวเป็นนักเตะหลักของทีมนะครับเป็นกำลังสำคัญเป็นหัวใจของเกมรุกของทีมเนี่ยพอไม่มีไปในช่วงท้ายฤดูกาลนะฮะเดือนมกราเข้าไปนี่ก็คือต้องบอกว่าครึ่งหลังของฤดูกาลมันก็ย่อมส่งผลต่อเกมด้วยแล้วก็เลยทำให้ปีนั้นเป็นปีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดแชมป์ไปนะฮะแชมป์ปีนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบล็กเบิร์นโดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้คะแนนน้อยกว่าเพียงแค่คะแนนเดียวแล้วไปตัดสินกันที่แมตช์สุดท้ายด้วยนะครับแบล็กเบิร์นอุตส่าห์ไปแพ้ลิเวอร์พูลแล้วแต่ว่าแมตช์สุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วก็คือถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเขาได้แชมป์เลยนะเพราะแบล็กเบิร์นพลาดไปแล้วปรากฏแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะรู้สึกจะเป็นเวสต์แฮมไม่ได้นะฮะได้แค่เสมอ ก็เลยทำให้ทำแต้มไล่แบล็กเบิร์นไม่ทันปีนั้นเลยอดได้แชมป์เลย แต่ว่ายังไงก็ตามมันก็ คือคือการอดได้แชมป์มันก็มันก็น่าเสียดายนะฮะแต่การที่สูญเสียเอริกคันโตนาไป การที่เห็นภาพเหตุการณ์ที่ Eric Cantona กระโดดถีบแฟนบอลมันมันช็อกผู้คนช็อกแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งโลกเลย ผมจำได้ว่าผมเห็นภาพเหตุการณ์นั้นเนี่ยจากภาพข่าวกีฬานะฮะตอนนั้นรู้สึกว่าตื่นมาแล้วก็ดูตอนกลางวันแล้วก็เปิดทีวีดู แล้วก็ข่าวก็จะมีภาพที่เป็นเนี่ยแหละฮะ Eric Cantona กระโดดถีบแฟนบอลผมก็ดูอยู่เอ๊ะนี่มันคืออะไรนะแล้วคือคือช่วงนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่าการถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมันไม่เหมือนทุกวันนี้นะฮะที่ได้ดูกันทุกแมตช์นะฮะแล้วก็มันไม่มันไม่มันไม่ได้หาดูง่ายๆแบบทุกวันนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูการถ่ายทอดสดหรือหรือมีการถ่ายทอดสดแมตช์นี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่มาเห็นก็คือภาพข่าวนี้ ผมถึงขั้นโทรหาเพื่อนที่เป็นพวกแก๊งดูบอลด้วยกันว่าเฮ้ยเพิ่งดูเห็นภาพ Eric Cantona กระโดดถีบแฟนบอลนี่มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วเขาเอามา replay ให้ดูหรือมันในหนังหรือมันอะไรวะแล้วเพื่อนก็บอกเฮ้ยมันเรื่องจริงว่ะมันเพิ่งกระโดดเตะแฟนบอลไปเมื่อวานนี้นะฮะดังนั้นนี่ก็เลยเป็นนี่แหละครับภาพเหตุการณ์สำคัญ เพราะผมทราบว่าภาพนี้คือจริงๆภาพนี้ถูกเอามาใช้เป็นปกตั้งแต่ซิงเกิลเวอร์ชันนี้ release ครั้งแรกเลยนะฮะเพราะว่าแบบกังฟูกับภาพนี้มันก็ย่อมจะเข้ากันได้ดีแล้วก็มันเป็นภาพที่ค่อนข้างจะโด่งดังด้วยนะฮะตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นแฟนวง Ash อะไรความจริงทุกวันนี้ก็ไม่ได้เป็นแฟนวง Ash นะแต่ว่าผมเห็นแผ่นนี้ประกาศขายอยู่ออนไลน์ผมก็รีบสั่งซื้อมาเลยเพราะว่าผมไม่สนด้วยซ้ำไปว่าเพลงข้างในเป็นยังไงแต่ปกแผ่นเสียงที่เอาภาพนี้มาขึ้นปกเนี่ยยังไงก็ต้องซื้อฮะต้องเก็บไว้นะฮะแล้วผมมาทราบภายหลังว่าไอ้แผ่นเนี่ยเวอร์ชันเนี้ยที่ผมได้มาเนี่ยนะฮะ เป็นของปลอมด้วยฮะ คือคำว่าของปลอมในที่นี้หมายความว่าตัวแผ่นจริงๆเนี่ย B-side อ่ะมันจะไม่ใช่เพลงนี้ฮะมันจะเป็นเพลงอื่นแต่ไอ้แผ่นที่ผมได้มา B-side มันจะเป็นเพลงเอ่อ Uncle Pat ซึ่งจริงแล้วมันเป็นอีกซิงเกิลหนึ่งของวง Ash นะฮะผมก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ผมได้มานี่ซึ่งสภาพดีมากนะฮะสภาพใหม่เลยเนี่ยไป search ดูในฐานข้อมูลอะไรที่เกี่ยวข้องกับแผ่นเสียงคือแผ่นนี้ไม่ใช่แผ่นที่ออกมาเป็นทางการจากวง Ash แปลว่ามันมีแฟนเพลงทำแผ่นนี้ออกมาวางขายซึ่งจนถึงวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วผมจำไม่ได้แล้วด้วยว่าผมไปสั่งซื้อมาจากไหนสั่งซื้อในเมืองไทยนี่แหละในในในเพจที่ขายแผ่นเสียงแต่ว่าก็ไม่รู้ล่ะก็ได้มาแล้วอะแล้วก็คงต้องเก็บเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์นะฮะแล้วดูนี่เสื้อ นะฮะล่าสุดซีซั่นนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะออกเสื้ออันนี้ต้องเรียกว่าเป็นเสื้อเสื้อชุดที่สามนะฮะเสื้อชุดเหย้าเขาก็เป็นสีแดงนะฮะและชุดเยือนก็จะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีชุดที่สามเนี่ยเป็นสีดำซึ่งถ้าดูลวดลายดำขลิบเหลืองฟ้าเนี่ยเป็นการ รำลึกถึงเหตุการณ์ที่เซลเฮิร์สพาร์คเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับและก็ภาพเหตุการณ์นี้ก็คือภาพเดียวกันกับที่มาอยู่บนปกของซิงเกิลเพลงกังฟูของ Ash ซึ่งแผ่นที่ผมได้มาเป็นของปลอมฮะ แต่ผมไม่รู้ของผมไป search อยู่แล้วของจริงมีขายออนไลน์นี่ว่าเดี๋ยวจะไปหา ผมเพิ่งรู้วันนี้ว่าที่ได้มาเนี่ยเป็นของปลอมแต่ก็ช่วยไม่ได้ก็ ก็ต้องเก็บเก็บทั้งเสื้อ เก็บทั้งแผ่นด้วย ขอบคุณ KEF นะฮะที่ให้การสนับสนุนรายการชอบแผ่นนี้ในตอนนี้นะครับ ขอบคุณ vgadz นะฮะที่นำเข้าลำโพงดีๆมา KEF คือลำโพงที่เข้ากันได้กับทุกแนวเพลง ติดตั้งง่าย setup ง่าย ซื้อลำโพงคู่เดียวจบ เพราะเป็น Active Speaker ฮะไม่ต้องซื้อแอมอะไรมาเพิ่มอีกเลย แล้วให้คุณภาพเสียงแบบ ไปลองฟังดูฮะ ถ้าไม่เชื่อผมว่านี่คือลำโพงที่มีคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดสำหรับทุกแนวเพลงครับ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook KEF Audio Thailand นะครับ นี่คือแผ่นเสียงที่อย่างที่บอกฮะที่ได้มานี่ก็น่าจะเป็นแผ่นปลอมด้วย เพลงก็ไม่รู้จักมาก่อน แต่ฟังแล้วก็ชอบนะฮะ แต่ซื้อเพราะปกอย่างเดียวเลย Eric Cantona Selhurst Park ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ผมชอบแผ่นนี้ครับ